ศรัทธาของคุณหญิง ที่มีต่อ พระรัตนตรัย ต่อ ความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ได้แสดงออก ถึง กุศลเจตนาในวันนี้ ที่มีต่อ พระพุทธศาสนา คือโดยเฉพาะวัดพิชยญาติการาม นอกจาก ที่คุณหญิงจะได้ เป็น ผู้แทน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานผ้าพระกฐินทานมาถวาย แก่วัดพิชยญาติการาม ในวันนี้ ยังได้ ถวายจตุปัจจัย ไทยทาน โดยเสด็จพระราชกุศล บำรุงพระอาราม วัดพิชยญาติการามนี้ส่วนหนึ่ง และยังได้ มีกุศลศรัทธา รับเป็นเจ้าภาพ สร้างอาคารเรียน ของนิสิต นักศึกษามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตบาลีศึกษา พุทธโฆษ เป็นจำนวนค่าก่อสร้าง ทั้งสิ้นจนแล้วเสร็จ ประมาณการ สามสิบสอง ล้านบาท ซึ่งเป็นตึก อาคารสูงห้าชั้น ซึ่งขณะนี้ก็ได้ กำลังเริ่มดำเนินการก่อสร้างอยู่ อาคารเรียนนี้ เป็นสถานที่ศึกษาของพระสงฆ์ ซึ่งเป็นพระสังฆาธิการ ระดับผู้นำวัด คือนำหมู่นำคณะ ท่านได้พัฒนา ความรู้ของท่าน ภิกษุทั้งหมดนี่มาศึกษาก็ประมาณสามร้อยเศษ ถึงสี่ร้อย ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อมาเห็น โครงสร้างของตึกท่านดีใจ ว่าต่อไปจะได้มีที่เรียนเป็นของตนเอง คุณหญิงสมนึก เปรมวัฒนะและครอบครัว เป็นมหาอุบาสิกาผู้มี คุณสมบัติ ของอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนาอย่างสมบูรณ์ ที่ว่าเป็นที่ว่าสมบูรณ์ เพราะคุณหญิงไม่ใช่ มีแต่เฉพาะ ทรัพย์สมบัติภายนอก แต่คุณหญิง สมนึกมี ทรัพย์สมบัติภายใน คือมีศรัทธา มีศีลมีสุตตะ เรามีจาคะและมีปัญญา ศีลสุตตะจาคะปัญญานี้เนี่ย เป็นคุณสมบัติ ของอุบาสกอุบาสิกา ในพระพุทธศาสนา ยิ่งไปกว่านั้น คุณหญิงยังได้ศึกษา การปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งมีพระเดชพระคุณพระธรรมมังคลาจารย์ หรือหลวงพ่อทอง แห่งวัดพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระอาจารย์ ดังนั้น ผู้ที่เข้าถึง หลักวิปัสสนา คือระดับ วิปัสสนาญาณระดับสูงนี้ นอกจากจะเป็นผู้มีความมั่นคง ในพระพุทธศาสนาแล้ว เห็นบุญเป็นหลักชัย เห็นบุญเป็นหลักชัยของตนเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะ รวบรวม บุญกุศลที่เกิดจากการบริจาค ของคุณหญิงสมนึกนั้น ท่านบอกว่าจำไม่ได้ เท่าที่ลงมาในหนังสือที่วัดพิชยญาติการามในวันนี้เนี่ย ก็เป็นเพียงแค่จำนวนหนึ่ง และในจำนวนหนึ่งนั้น อาตมาเองก็เป็นคนนึกได้ เพราะได้รู้ได้เห็นว่าคุณหญิงบริจาคที่ไหนบ้างที่ไหนบ้าง โดยเฉพาะที่วัดพิชยญาติการามที่ผ่านขอขอโทษเขาเรียกว่าผ่านมือนะ ผ่านมือของอาตมาภาพนี้ ที่จำได้ ก็หนึ่งบริจาค ทอดผ้าป่าสมทบทุนเล่าเรียนหลวง สำหรับพระสงฆ์ไทย ก็ห้าล้านบาท บริจาค ร่วม โครงการ จัดทำ ประธานุกรมพระไตรปิฎกเชิงวิจัย หนึ่งล้านห้าแสนบาท ยังบริจาค ที่สำคัญ ก็คือการสร้างอาคารเรียน สามสิบสองล้าน และวันนี้ก็ยังบริจาค บำรุงพระอาราม โดยเสด็จพระราชกุศลอีก ห้าล้านบาท นอกจากนี้ยังประวารณาไว้อีกนะ จะสร้างวัดหทัยนเรศ ในรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกาอีก สิบห้าล้านบาท นี่ยังไม่ได้รับนะ แต่ประวารณาไว้เป็นมั่นคง เฉพาะที่วัดพิชัยญาติ ที่วัดหลวงปู่ทอง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วขึ้นไป ก็ปวารณาสร้าง อาคารหรือวิหารปฏิบัติธรรม ก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบเอ็ดล้าน เพราะฉะนั้น ท่านที่ปฏิบัติธรรมถึงที่สุด ขอยกตัวอย่างอย่างเช่นพระเจ้าอโศกมหาราช ที่เป็นกษัตริย์ องค์สำคัญที่ส่งพระธรรมทูตไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั่วโลก มีสมบัติ มากมายมหาศาล แต่ก่อนจะเสวยอะไร ก็นึกถึงพระก่อน นึกถึงพระก่อนว่าเจ้าเจ้ากูนะ ฉันแล้วหรือยัง แม้ที่สุดมีเพียงผลมะขามป้อมหนึ่ง ถ้า ทราบว่าพระยังไม่ได้ฉันก็จะถวาย นี่เป็นศรัทธาของอุบาสกอุบาสิกาในพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นในวินัย จึงมีข้ออยู่หนึ่ง ที่พระ สัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบัญญัติไว้ ให้พระได้ตระหนัก ถึงความจริงข้อนี้ว่า ภิกษุไม่เป็นไข้ นะ ห้ามไปขอบิณฑบาต ในตระกูลที่สมมุติกันว่าเป็นเสขบุคคล นะ ถ้าหากว่าไปขอเนี่ยต้องเอาบัตรปาฏิเทสนียะ เขาเรียกว่าต้อง ทำคืนอาบัตินั้น ตระกูลที่ ได้รับสมมุติว่าเป็นเสขะเนี่ยก็คือตระกูลที่ มีศรัทธาอันมั่นคง ต่อพระรัตนตรัย เพราะตระกูลที่มีศรัทธามั่นคงนี้เนี่ยอย่างที่อาตมากล่าวไว้ข้างต้นนะ พระไปขออะไรก็ทำบุญหมด นะ เพราะฉะนั้น คุณหญิงก็อยู่ในฐานะ เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่มีคุณสมบัติของเสขบุคคล ด้วย กุศล ที่คุณหญิงและครอบครัวได้บำเพ็ญมาตลอดนี้ เป็นการแสดง และยืนยันถึงความ มั่นคงของศรัทธา ซึ่งท่านกล่าวว่า ศรัทธาสาธุปฏิทิตา ศรัทธาที่ตั้งมั่นดีแล้ว ย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จ ประโยชน์ในที่นี้เนี่ย หมายถึง ประโยชน์ในการบำเพ็ญกุศลธรรม ไม่ว่าจะบำเพ็ญกุศลธรรมใดๆก็ดำเนินไปสู่ความสำเร็จ ตั้งแต่การปฏิบัติธรรมระดับต่ำจนกระทั่งระดับสูงถึงได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะศรัทธาเนี่ยมีความมั่นคง และในขณะเดียวกันตัวศรัทธา ก็เป็นตัวสร้างเสบียง สำหรับ เดินทางให้กับชีวิต ความจริง คุณหญิงไม่ต้องห่วงชีวิตในปัจจุบัน เพราะ ชีวิตมีความสมบูรณ์ ทุกประการแล้ว แต่ จากโลกนี้ไปแล้ว บุญกุศลนี่แหละ ที่ ได้บำเพ็ญให้เป็นไป จะเป็นเสบียงเครื่องเดินทาง ที่มีความพร้อมทุกประการ เปรียบเทียบเหมือนคนเดินทางในปัจจุบันนี้ จะเดินทางไปค้างแรมที่ไหน ไกลๆอย่างไร ก็ต้องเตรียมเสบียง เครื่องเดินทางอย่างน้อยที่สุดก็ปัจจัย ต้องใส่กระเป๋าไว้ให้พร้อม การเดินทางไปยังปรโลกนั้น เราขนทรัพย์สมบัติ ที่เป็นวัตถุสิ่งของ ในปัจจุบันนี้ ไปด้วยไม่ได้ แต่เสบียง <coughs> เดินทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชี้ไว้ชัดเจน ก็คือบุญกุศล เพราะมีบาลี ที่เป็นพุทธภาษิตตรัสรับรองไว้ที่พระท่าน สวดต่อท้าย อนุโมทนาตอนท้ายที่ว่า ปุญญานิปะระโรกัสสมิงปฏิฐาโหนติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัมพสัตว์ทั้งหลาย ในสัมปรยภพภายภาคหน้า ท่านทั้งหลาย เมื่อจะนิมักกจิต ทางพระท่านเรียกว่าจิตดวงสุดท้ายเนี่ย ก่อนจะดับจากโลกนี้ ไปถือปฏิสนธิ ในโลกใหม่นั้น สิ่งที่จะติดตามเราไปได้ก็คือบุญ กับ บาป หรือกุศล กับอกุศล ที่จิตได้สั่งสมไว้ นะเป็นจิตใต้สำนึก นะ ขณะที่ใกล้จะดับจิตจิตดวงสุดท้ายนั่น ก็จะไป รีวาย หรือไปนึกถึงสิ่งที่ตนเองได้กระทำไว้ ว่าที่ผ่านมา เราทำความดีไว้อย่างไร ทำสิ่งที่ไม่ดีไว้อย่างไร แต่ขณะนั้นจิต กำหนดสิ่งที่ทำดีไว้ ก็จะไปจุติในสถานที่ดี นั้นชีวิตของคุณหญิงสมนึก เปรมวัฒนะพร้อมทั้งบุตรธิดา ครอบครัวทั้งหลาย ได้สั่งสมบุญกุศลไว้ เป็นหลักประกันของชีวิต นำให้เกิดความสุขทั้งในปัจจุบันชาตินี้ทั้งประโยชน์ภายภาคหน้า ในนามของคณะสงฆ์ วัดพิชยญาติการาม จึงขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศล ที่คุณหญิงสมนึกและครอบครัว ได้บำเพ็ญให้เป็นไป ในอดีตก็ดีปัจจุบันก็ดี และในอนาคตที่จะพึงบังเกิดมีก็ดี พร้อมทั้งอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย โดยเฉพาะ พระพุทธปฏิมากร องค์ประธาน ในพระอุโบสถวัดพิชยญาติการามนี้ ซึ่งมีนามว่าสมเด็จพระสิทธัตถพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่าพระพุทธเจ้าผู้ประทาน ความปรารถนา ให้สำเร็จ แก่ทุกๆคน จงมาเป็นตปะเดชะเป็นภรวะปัจจัย ประทานพรให้คุณหญิงสมนึกพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดถึงท่านสาธุชนที่ได้มาร่วม ในการบำเพ็ญกุศล ถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในวันนี้ จงถึงความเจริญด้วยพรอันประเสริฐสี่ประการ คืออายุจงยิ่งร้อยพัสการ วรรณะ ขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจ พละ ขอให้มีพลานามัยเข้มแข็งแรง ปราศจากโรคาพาธ อันตรายสำหรับชีวิตทุกประการ ขอ ทุกท่านจง เจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ ประสบแต่ความสวัสดีมีชัย แคล้วคลาดปลอดภัย คิดอะไรขอให้ได้สมความปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ